ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องพุทธศิลป์ล้ำค่า กับ A Amulet online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับ พระกำแพงเปิดโลก พิมพ์ใหญ่ จังหวัดกำแพงเพชร ครับ เดี๋ยวเรามาทราบประวัติพระกำแพงเปิดโลก พิมพ์ใหญ่ จังหวัดกำแพงเพชรกันนะครับ พระกำแพงเปิดโลก เป็นพระเครื่องที่เรียกชื่อตามอริยบทของพระปางเปิดโลก ซึ่งมีพุทธลักษณะ การทอดพระกรขนานกับลำพระองค์ พุทธศิลป์มีความอ่อนช้อยงดงามลงลงตัว ตามแบบศิลปะสุโขทัยสกุลช่างกำแพงเพชร ซึ่งพระองค์นี้นะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่ที่มีพุทธลักษณะงดงามมากนะครับ ตามพุทธประวัติกล่าวว่า พระปางนี้เป็นปางที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเทศโปรดพระมารดา และได้แสดงอิทธิฤทธิ์เปิดทั้งสามโลกให้มองเห็นกัน คือโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ โลกมนุษย์ และนรก ให้มองเห็นซึ่งกันและกันได้ การมองเห็นซึ่งกันและกันได้เนี่ย ทำให้สามารถเรียนรู้ว่าแต่ละโลกอยู่กันอย่างไร และแต่ละคนนะครับ จะควรจะประพฤติปฏิบัติอย่างไรนะครับ เราจะเห็นว่าโลกสวรรค์นะครับ ก็อยู่อย่างสุขสบายนะครับ โลกมนุษย์ก็มีความวุ่นวายตามสมควรนะครับ แต่ว่าโลกนรกก็เต็มไปด้วยทุกขเวทนา เพราะฉะนั้นก็เป็นปางที่ทำให้เราเห็นว่าเราควรจะอยู่โลกไหนนะครับ ถ้าอยากอยู่โลกสวรรค์ก็หมั่นสร้างความดีนะครับ ถ้าอยากอยู่นรกนะครับ ก็ให้สะสมบาปไว้เยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับที่แต่ละคนจะสร้างจะทำกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน สร้างความดีกันไว้นะครับจะได้ไปอยู่ โลกสวรรค์นะครับ ที่เต็มไปด้วยความสุข พระกำแพงเปิดโลก จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ มีการสร้างอยู่สามเนื้อ ก็คือเนื้อดิน นะครับ เนื้อว่าน แล้วก็เนื้อชินนะครับ เนื้อว่านและเนื้อชิน จะมีจำนวนน้อยนะครับ แล้วก็ มีสองพิมพ์นะครับคือพิมพ์ใหญ่ กับพิมพ์เล็ก นะครับ พุทธคุณก็ถือว่ายอดเยี่ยมในด้าน เมตตามหานิยม โชคลาภโภคทรัพย์ แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี เป็นหนึ่งในพระพิมพ์ที่ได้รับฉายาว่า มีกูไว้ไม่จนนะครับ เป็นพระพิมพ์หายาก เทียบเท่ากับ พระกำแพงซุ้มกอเลยทีเดียวนะครับ พุทธลักษณะของพระกำแพงเปิดโลกนะครับ เป็น พระเครื่องที่ มีพุทธลักษณะอ่อนช้อยงดงามนะครับพระกรทั้งสองข้าง ทอดลง ข้างลำตัวนะครับ พระองค์นี้เนี่ยมีมิติ ความคมชัดลึกงดงามนะครับเป็นพระ เนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้ เนื้อพระมีความละเอียดหนึกนุ่มนะครับมี คราบลาลัก คราบกรุนะครับ เกาะติดแน่นกับเนื้อพระ เนื้อพระมีความแห้งเก่าเซ็ตตัวเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเรา มาดูภาพขยายกันนะครับ อันนี้เป็น ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นพระเครื่องที่มีพุทธลักษณะงดงามนะครับเนื้อดินเนี่ยละเอียดหนึกนุ่มนะครับ แล้วปรากฏคราบลาลักษณ์นะครับ ซึ่งเป็นสีดำเนี่ยนะครับ แล้วก็คลุมด้วย คราบกรุ นะครับอันนี้จะ เห็นได้ชัดเลยนะครับ พระองค์นี้สมบูรณ์มาก นะครับ อันนี้เป็น ด้านหน้านะครับ ลองดูด้านหลังก็เช่นกันนะครับ เนื้อพระเนี่ยมีความละเอียดหนึกนุ่มนะครับ แล้วก็เป็นด้านหลังที่ สมบูรณ์แบบเลยนะครับ เหมือนประทุนเรือนะครับ โค้งเนี่ยสมบูรณ์แบบมากนะครับ หากเรามองจากมุมบนนะครับ จะเห็นว่ามีการแกะพิมพ์นะครับ ที่มีการไล่สเต็ปอย่างงดงามนะครับ พระเศียรนี่จะเป็นจุดที่สูงสุดนะครับ นูนเด่นสุดนะครับ พระวรกายนะครับ จนถึงใต้ฐานนะครับ พิมพ์ใหญ่จริงๆก็หายากนะครับ แล้วก็พิมพ์เล็กเนี่ยเรียกว่าพระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ อันนี้เมื่อมองจากมุมบนนะครับ มองจากมุมบน เราลองดูจากมุมด้านล่างนะครับเนี่ยนะครับ จะเห็นพิมพ์ที่ฐานนะครับ เนื้อดินก็เนื้อพระเนี่ยนะครับหนึกนุ่ม มีคราบลาลักษณ์นะครับ ปรากฏอยู่ทั่วไปนะครับ มีคราบกรุเกาะติดแน่นคุมทั้งองค์พระเลยนะครับ พระกำแพงเปิดโลกพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่าแล้วก็หายากนะครับ วันนี้นำมาให้ท่านได้ชมกัน เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้กันนะครับ หากท่านชอบใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามหาพระเครื่องที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่านได้พบพระแท้และสะสมพระเครื่องได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลกที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ